ข้อเสียของการซื้อรถมือสองวันนี้ผมจะมาเปิดหมดเปลือกเลยใครอยากรู้บ้างถ้าคุณซื้อรถมือสองมันจะมีแบบรถที่แบบย้อมแมวมาเยอะมากแล้วคุณไม่มีทางดูออกเลยอาจจะมีรถทำสีมาบางส่วนแล้วไม่ขึ้นในประวัติศูนย์เยอะมากเวลาที่คุณจะไปขายต่อราคาจะมีปัญหาทันทีจะขายยากราคาจะร่วงเยอะต้องอาศัยประสบการณ์ในการดูรถเท่านั้นนี่คือข้อเสียใหญ่เลยคุณอาจจะติดกับดักว่าราคามันถูกแต่ยังไงคุณโดนต้มจนเปื่อยเพราะมันโชว์ในประวัติศูนย์เยอะว่ามีการเบิกเปลี่ยนเคมอะไหล่ต่างๆใหม่เยอะมากเขาจะไม่ซื้อกับคุณราคาจะร่วงทันทีเนี่ยแหละข้อเสียดูยากมากพลิกคว่ำจมน้ำต้องใช้ประสบการณ์ใช้ทักษะในการดูการสแกนรถมือสองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอย่างบางคันมีรถติดคดีด้วยรถยึด DSI ด้วยพวกนี้ตรวจสอบไม่ใช่ง่ายๆต้องใช้การตรวจสอบต้องโทรถามหลายจุดต้องดูที่มาที่ไปของรถด้วยแล้วถ้ารถหลายมืออย่างเงี้ยยิ่งมีความเสี่ยงสูงจะป้องกันความเสี่ยงไงซื้อรถกับสถานที่ที่เชื่อถือได้แต่คุณพ้งไง เราสแกนมาให้แล้วเราคัดสิ่งดีๆมาให้แล้วทีมงานเรามีประสบการณ์สูงหลายสิบปีพร้อมสแกนรถให้ท่านท่านสบายใจได้ว่าซื้อรถไปไม่ได้ถูกอย่างเดียวสบายใจได้นอนหลับเต็มอิ่มไม่โดนต้มจนเปื่อยใครเคยซื้อรถกับคุณพ้งช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคุณพ้งชื่อนี้ไม่มีผิดหวังแน่